มาดูเรื่องราวของเขต 8 กันหน่อยหลังจากที่มันเริ่มต้นจากกรณีที่มีเสียงปืนไล่หลังกู้ภัยไป3 นัด
อืม
และหลังจากนั้นมากันเพียบเลย
ค่ะ
ปืนก็มาไม้ก็มีนะฮะคนในเขต 8 หลายต่อหลายคนออกมาบอกเฮ้ยทำไมทำอย่างนี้ ทำไมทำแบบนี้แล้วคนอื่นๆเขาจะทำยังไงตอนแรกหลายคนก็มีการวิเคราะห์ว่า เป็นเรื่องความเครียดเป็นเรื่องของสภาพจิตใจถูกไหม ว่าโดนผลกระทบจากน้ำแรงบ้างอดกินข้าวมาหลายวันอารมณ์โมโหหิวบ้าง
อา
แต่อีกฝั่งหนึ่งบอกว่าจริงๆเขต 8 ลงเอ็กซเรย์ดีๆนะ ถ้าเอ็กซเรย์ดีๆจุดนี้เนี่ย มีการให้ข้อมูลออกมาว่าจริงๆก่อนน้ำจะท่วมมันเป็นธุรกิจที่แบบเทาๆอ่ะ
อืม
มีคนเทาๆอยู่เยอะ
อืม
ทำธุรกิจอะไรกันแบบนั้น มีกระแสข่าวจนถึงบอกว่าที่ไม่อยากให้เจ้าหน้าที่เข้าไปเพราะมีการทำธุรกิจภายในเรียกการช่วยชีวิตมูลค่าสูงมาก เรือลำหนึ่งตกครึ่งแสน
อืม
มีข่าวออกมาแบบนี้
ค่ะ
อันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับคนเขต 8 ด้วยเหมือนกันอันนี้กระแสข่าวคุณผู้ชมมันหลากหลายออกมาเหลือเกินแต่ในเมื่อมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ย
อาๆ
กู้ภัยเข้าไม่ได้เจ้าหน้าที่ต้องลงฮะหน่วยทรงหน่วยซิลทหารตำรวจ ต้องลงพื้นที่นี้
ค่ะ
นะฮะเพื่อที่จะเอาความช่วยเหลือไปถึงคนที่เขาอะยังต้องการความช่วยเหลืออย่างจริงๆปรากฏเรื่องราวเขต 8 ยังไม่จบคุณผู้ชมมันยังมีอีกนะฮะเดี๋ยวไปดูอีกเหตุหนึ่ง มีกลุ่มวัยรุ่นไปหาเรื่องเจ้าของบ้านต้นเหตุมาจากอะไรครับมาจากถังน้ำที่ลอยมาติดหน้าบ้าน ไปดูคลิปนี้นะครับ
คุณอย่าบีบแตรนะคุณอย่าบีบแตรนะ เดี๋ยวเขาไปไกลลูกอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปหยุดก่อนลูกหยุดก่อน ลูกหยุด ลูกหยุดลูกหยุดอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปไปเลย ไปเลยไปเลยไปได้
คุณผู้ชมถ้าดูคลิปมาโอเคแหละมันมืดแล้วอาจจะเดาเหตุการณ์ยากรู้แค่ว่ามีคนมีปัญหากันกลุ่มวัยรุ่นมีปัญหาอะไรกับใครยังไงผมเล่าให้ฟังฮะ นะเพราะบรรยายอยู่ในคลิปแล้วคือ วัยรุ่นกลุ่มนี้เขามีปัญหากับเจ้าของร้านหมูกระทะคนหนึ่งนะครับซึ่งร้านเนี่ยอยู่บริเวณเขต 8 แล้ววัยรุ่นก็เป็นวัยรุ่นเขต 8 เจ้าของร้านหมูกระทะนะครับเขากำลังจะเข้าไปในร้าน มันก็ติดอยู่ในน้ำมา6 วันถูกไหมเขาก็เลยเข้าไปเคลียร์ไปถึงปุ๊บเขาไปเจอนี่ครับถังใบใหญ่สีฟ้าลอยอยู่เต็มหน้าร้านเลย ทีนี้มันก็มีผู้ชายกลุ่มหนึ่งมาบอกว่าเจ้าของร้านเนี่ยจะมาขโมยถังเหรอถังเนี่ยเป็นของพวกเขา หลังจากนั้นเจ้าของร้านก็ขับรถออกไปก็ไม่ได้สนใจอะไรไปถึงแยกไฟแดงตรงนี้ครับเขาเรียกแยกท่าเคียน วัยรุ่นกลุ่มนี้ตามมาขับตามมาแล้วเอาของบางอย่างปาใส่รถเจ้าของร้านหมูกระทะกระจกแตกเลยนะครับกระจายทั่วพื้นถนนเลยนะฮะ เจ้าของร้านแล้วมีคนนั่งมาด้วยเขาเลยต้องหนีออกมาแล้วพยายามจะอธิบายเนี่ยตัวเขาเป็นเจ้าของร้านไอ้กลุ่มนี้ก็ไม่ยอมฟัง มีคนหนึ่งวีนใส่บอกเจ้าของร้านจะมาเอาของเขาไปเห็นแก่ตัวเนี่ยถือโอกาสน้ำท่วมมาขโมยของซึ่งในความเป็นจริงเนี่ย คือถังเนี่ยมันลอยอยู่ที่หน้าร้าน นะครับมันก็ เขาก็เลื่อนของอ่ะให้พ้นจากหน้าร้านเขาอ่ะหน้าร้านตัวเองทีนี้เพจดังอย่างเจ๊ม้อยวีพลัสที่เอามาลงเนี่ยเขาตั้งข้อสังเกตแค่สงสัยนะว่าในถังเนี่ยมันมีอะไร ถึงขนาดต้องอย่างนี้เลยหรือแบบเนี้ยเขาใช้คำนี้ฮะขนาดต้องออกลูกวัวควายหมายถึงว่าเสียงคำด่าหยาบเนี่ยก็แปลกนะคะนี่เป็นข้อสังเกตของเจ๊ม้อยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งแล้วกัน World Ahmed Force โพสต์ข้อความบอกนี้ครับเรื่องของพื้นที่เขต 8 คนพื้นที่แฉ มาเฟียเขต 8 เรียกหัวคิวใครจะออกต้องจ่าย 20K ถึง 200K
20,000 ถึง 200,000
20K คือ 20,000 200K คือ 200,000 กันไม่ให้อาสาเข้าไปรับคนสกัดการช่วยเหลือกลางวิกฤตแล้วเขียนว่านี่คือเรื่องจริงเขต 8ฟังเขาบอกว่าเพจนี้นะเขาบอกว่าฟังจากปากคนจริงที่จ่ายไป
โอ้
30K 30,000 บาท ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าทำไมมันเกิดปัญหาขึ้นนะครับแต่ก็อยากจะย้ำคุณผู้ชมฮะเขต 8 มันใหญ่ เพราะฉะนั้นหลากผู้คน หลากอาชีพ หลากความรู้สึกนะครับสงสารคนที่เขาต้องการความช่วยเหลือจริงๆแต่ตอนนี้ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเป็นยังไงฮะเดี๋ยวให้เจี๊ยบเล่าให้ฟัง
โอ้
ค่ำคืนที่ผ่านมามีหน่วยซิลลงไปเขต 8 แทนกู้ภัยเป็นไง
ถูกหน่วยรบพิเศษค่ะซิลโรยตัวจากฮอเลยนี่เพื่อลงไปช่วยในพื้นที่เขต 8 หนึ่งในนั้นมีหมอที่แกร่งที่สุดในปฐพีนึกถึงเหตุการณ์หมูป่านึกถึงหมอภาค
ครับ พระ
จำได้ใช่ไหมคะหมอทหารเนี่ยค่ะคุณผู้ชมที่เข้าไปช่วยน้องๆหมูป่าในถ้ำจำได้ใช่ไหมและหมอภาคก็มาร่วมภารกิจครั้งนี้ด้วยเหมือนกันโรยตัวลงมาค่ะคุณผู้ชมลองดูภาพกันนะคะคือเป็นหน่วยรบพิเศษค่ะขึ้นเฮลิคอปเตอร์เข้าไปในเขต
หอภาค เมื่อวานไป ครับ
8 นะคะช่วยเหลือประชาชนที่ยังติดค้าง บนอาคารสูงเมื่อวานนี้ชุดค้นหาและกู้ภัยทางอากาศของหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษได้ปฏิบัติภารกิจร่วมกันกับกองพันที่ 41 ศูนย์การบินทหารบกใช้เฮลิคอปเตอร์เข้าช่วยเหลือชาวบ้านกลุ่มเปราะบางที่ยังคงติดค้างในบ้านนะคะจากระดับน้ำที่ท่วมสูงในพื้นที่เขต 8 ทั้งสามีภรรยาผู้สูงอายุที่ป่วยโรคไตทั้งคู่แล้วก็มีหญิงโรคหัวใจเรื้อรังเพื่อนำตัวส่งโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ค่ะ หลังจากนั้นก็บินสำรวจพื้นที่เขต 8 เพิ่มเติม พบผู้ประสบภัยติดค้างในบ้านอีก 20 ราย ทั้งหมดไม่ประสงค์อพยพออกค่ะ เนื่องจากว่า เขาห่วงบ้าน ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยมีการนำอาหารน้ำดื่มเอาไว้ให้นะคะ ขณะที่หมอที่เราบอกว่าแกร่งที่สุดในปฏิภีเนี่ยค่ะฉายาพันเอกภาคโลหารชุน
ครับ
หมอภาคนายแพทย์ใหญ่หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษอยู่ในทีมแพทย์ด้วยโรยตัวลงมาค่ะก็นำชุดทหารรบพิเศษพร้อมเรือยางเข้าไปปฏิบัติการในพื้นที่เขต 8 ซึ่งก็ยังคงมีระดับท่วมสูงเมตรครึ่งนะคะโดยเพจของกองทัพค่ะ Royal Thai Army โพสต์ข้อมูลบอกว่านาทีวิกฤตหมอภาคโลหารชุนนำทีมรบพิเศษลุยน้ำท่วมเขต 8 หาดใหญ่เร่งช่วยผู้ป่วยและผู้ติดค้างนี่แหละค่ะน้ำยังท่วมสูงนะคะคุณผู้ชมหลายคนก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมถึงต้องใช้ในระดับถึงหน่วยรบพิเศษหน่วยซีลล่ะลงพื้นที่ทำไม ก็ต้องบอกว่า
ก็ตามข่าวที่เราเห็นนั่นแหละ
ถูกกู้ภัยถูกยิงไล่หลังคุณผู้ชมมันปลอดภัยไหมล่ะ
ครับ
นี่ค่ะจนสถานการณ์มันไม่ปลอดภัยเจ้าหน้าที่ก็เลยกู้ภัยเขาก็เลยถอนกำลังออกมาในพื้นที่แล้วก็ให้ประกาศให้เขต 8 นั้นเป็นเรดโซนคือพื้นที่เสี่ยงสูงค่ะทีนี้เมื่อกู้ภัย ทั่วไปไม่สามารถเข้าไปได้ก็เลยมีคำสั่งให้หน่วยซิลซึ่งมีทหารเรือตำรวจตระเวนชายแดนนะคะเป็นตชด437สะเดาค่ะเข้าไปปฏิบัติการแทนในพื้นที่นี้ซึ่งความจริงหน่วยซิลก็ลอบเข้าพื้นที่เขต 8ในช่วงกลางดึกนะคะของคืนวันที่ 26 พฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วเพื่อช่วยอพยพแล้วก็ส่งสิ่งของให้ผู้ประสบภัยตั้งใจไม่ให้มีการตั้งตัวหรอกค่ะคือเขาแอบเข้าไปเพราะยังคงมีความเสี่ยงสูงต่อเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายอยู่นะคะ
ครับ
ซึ่งชื่อของเขต 8 คุณผู้ชมบางคนจะบอกเฮ้ยทำไมไปเรียกเขต 8 เขต 8
คือมันเป็นการแบ่งโซนอย่างเป็นทางการเป็นชื่อเรียกเฉพาะอะไรหรือเปล่า
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเขต 8 มันไม่ได้เหมือนในกรุงเทพเขต 1 เขต 2 เหมือนเขตไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เขต 8 เป็นคำเรียกของชาวบ้านในพื้นที่
เรียกกันเอง
ถูกต้องไม่ใช่การแบ่งการปกครองตามกฎหมายนะคะแต่เป็นชื่อที่ชาวบ้านเขาเรียกกันมานานแล้วเพราะว่าเมื่ออดีตเนี่ยเขาแบ่งโซนการทำงาน ตามพื้นที่เขตขององค์การโทรศัพท์เขต 8 ในสมัยก่อนนู้น
อ๋อ
พื้นที่เขต 8 หาดใหญ่เป็นย่านชุมชนขนาดใหญ่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจแล้วก็เป็นย่านที่มีประชาชนอาศัยอยู่หนาแน่นบ้านเรือนร้านค้าธุรกิจเยอะแยะเลยค่ะก็อยู่บริเวณถนนราชอุทิศตั้งแต่แยกสะพานดำไปจนถึงชุมชนรอบๆมีถนนสัจกุลถนนรัตนอุทิศถนนเพชรเกษมตัดผ่านนะคะ
อืม
ซึ่งจากข้อมูลของคนในพื้นที่คุณผู้ชมค่ะก็เขต 8 หาดใหญ่เนี่ยเป็นบางคนใช้คำว่า
อืม
dark dark หน่อยอ่ะ
อ๋อคือมันก็เป็นถิ่นที่แบบ เขาเรียกว่าวัยรุ่นก็เยอะ แข่งรถก็มีธุรกิจ
ค่ะเกิดอาชญากรรมบ่อย
เกิดอาชญากรรมบ่อย
ทะเลาะกันยิงกันแทงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม
นะคะโซนนี้ทั้งนั้นเลยก็นอกจากนี้นะคะในเพจ
ครับ อืม
Facebook ของสมาคมคนรักปักใต้ทีวีก็ระบุตรงกันว่าเขต 8 เป็นที่รับรู้ของคนในพื้นที่ว่าเป็นแหล่งสีเทานี่เพจเขาโพสต์นะคุณผู้ชม
อืม
โซเชียลเขาเหมือนกับโพสต์ข้อมูลน่ะ
ครับ
ก็คาดว่าบริเวณนั้นหรือบ้านหลังนั้นอาจจะมีการซ่องสุมอะไรหรือเปล่าเก็บของสิ่งผิดกฎหมายมีคนหนีคดีมีคนหนีหมายจับค้ามนุษย์โรฮิงญาอะไรค้ายาหรือไม่อย่างไรนะคะนี่คือเหตุผลของการเข้าไปช่วยเหลือต้องลำบากเลยต้องใช้หน่วยซิลค่ะ
ครับ ครับ ก็ปรากฏว่าปัญหาเรื่องเขต8เนี่ยที่เริ่มมาจากไปทำเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาใช่ไหม
ค่ะ
คนที่ต้องรับผิดชอบจริงๆคือฝ่ายปกครองถูกไหมฮะก็มีที่กำกับดูแลรวมถึงตำรวจด้วยล่าสุดคุณผู้ชม
ค่ะ
ทางผู้บังคับการตำรวจภูธรสงขลาเนี่ย ย้ายเลยนะครับผู้กำกับสภ.หาดใหญ่ พันตำรวจเอกธรรมรัตน์เพชรหนองชุมให้ไปช่วยราชการที่ภูธรสงขลาก่อนให้ขาดจากตำแหน่งเดิมนะฮะก็ลงนามไปที่เรียบร้อย ผมก็พยายามจะตรวจสอบว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะเราเข้าใจว่าตำรวจเองเนี่ย เขาก็เป็นผู้ประสบภัย
ใช่
จริงไหม
ถูก
จะนำกำลังเข้าไปหลังจากอะไรน้ำท่วมมันก็ยากอะ
เรือยังหาไม่ได้เลย
ปรากฏเช็คไปเช็คมาอ๋อคำสั่งที่ย้ายเพราะว่าอะไรฮะผู้กำกับไม่อยู่พื้นที่
ค่ะ อ๋อ
สั่งการมาจากนอกพื้นที่ทั้งที่น้ำท่วมแบบนี้ เขาก็เลยให้ย้ายครับ นะฮะนี่คือคำสั่งที่เราตรวจสอบมาว่า เหตุผลคือ ด้วยความจำเป็นเพื่อความเหมาะสมให้การบริหารราชการของตำรวจภูธรสงขลาเป็นด้วยความเรียบร้อยไม่ให้เกิดความเสียหายต่อราชการก็เลยให้ตัวของพันตำรวจเอกธรรมรัตน์เนี่ยย้ายออกไปนะฮะไปปฏิบัติราชการที่ภูธรสงขลาและให้รองผู้การจังหวัดเนี่ยก็คือพันตำรวจเอกสุวโรจน์ลุณหวิทยานนท์ มารักษาการตำแหน่งผู้กำกับการสภ.หาดใหญ่แทนนะครับนี่แหละฮะตรวจสอบไปได้ชัดเจนไม่อยู่ในพื้นที่ทั้งที่เหตุการณ์มันวิกฤต ล่าสุดครับคุณผู้ชมฮะช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีสมาคมตอบโต้ภัยพิบัติและ DRAT เนี่ยลงพื้นที่ปฏิบัติภารกิจด้วยโดรนฮะ
อ๋อนี่โดนส่งอาหาร
เอาไปส่งอาหาร
ใช่ค่ะโดนส่งอาหารนี่ก็ใช้ แพ็คข้าวน้ำต่างๆนะคะแล้วก็ไปตามจุดต่างๆที่มีคนยังติดอยู่ภายในบ้าน
อืม
น้ำลงแล้วแต่ก็ไม่ย้ายออกเนี่ยนะคะก็ไปหย่อนกัน
อืม
โอ้ ลองดูภาพนี้หน่อยค่ะ
ฮะ
ไปทางซ้ายนะครับ
นี่แฮชแท็กสมาคมตอบโต้ภัยพิบัตินะคะ ก็ลงพื้นที่ตอนนี้เราจะเห็นภาพบรรยากาศ มีฮอของกองทัพก็ใช้ฮอนี่บางจุดใช้ โดรนเป็นโดรนเกษตร บางจุดก็ใช้โดรนกู้ภัยแบบนี้นะคะ ใครมีสภาพกำลังอะไรก็มาช่วยเหลือ
ครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปหนึ่งภาพหนึ่งจุดนะคะ
โอ้นี่พอจะเห็นรอยยิ้มได้บ้างนะ
ค่ะ
ครับอย่างจริงๆขอบคุณทุกฝ่ายเลยนะครับช่วยกัน่ท่ามกลางภาวะแบบนี้ยังมีน้ำอยู่รอบนอกอาจจะไม่ต้องสูงระดับคอแล้วนะฮะแต่อย่างที่เรียนไปว่าการกินการอยู่มันยากจริงๆ
ใช
คิดดูสภาพนี้น้ำประปามีใช้ไหม ท่อคงเต็มไปด้วยโคลนอะณขณะนี้
ใช่